มีอะไรเนี่ยมีเลนสีเขียวอะไรเงี้ย
ทำยังไงคะ อ๋อเลนสีเขียว
นี่ไงนี่ทางด่วนใต้ทางด่วนเห็นป่ะ
มีหมามานอนด้วย
อันนี้คือใต้ทางด่วนนี่ไงเขาเขียน
เนี่ยเขาทำดีนะ
มีหมาดิเอ้ามี
ว่าสวนสมเด็จ
เนี่ยเมืองทองเนี่ยตรงเนี้ย
ลูกค้าไปเลย
ฮะ
เห็นไหม
มีอะไรนะ นี
เขามีทั้งเล่นวิ่งเนี่ยเลนวิ่งกับเลนจักรยานเห็นป่ะ
นี่ไ
เล
เลนวิ่งสี
ง
นวิ่งสีฟ้า
ฟ้า
เออ
เลนจักรยานสีเขียวเห็นป่ะ
เลนจักรยานจะใหญ่กว่า
ฮะเลนจักรยานจะใหญ่กว่า
เนี่ยแล้วร่มด้วยนะเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยอยู่ใต้ทางด่วนนี่ก็มีวิ่งคนวิ่ง
โอเคเลยไหม มาวิ่งนอกเลนใช่ไหม
<laughs> เอ้า
เข้ามาวิ่งข้างในหมดเลย
ก็ไม่ออกกำลังกายจะได้เจอแดด
เนี่ยเห็นไหม
เออดูดิเขาหนีแดดอ่ะ
ถ้าเกิดทุกที่ทำนะดีมากเลย
ไปถึงนี้ก็ยาวอยู่นะ
อุ้ยยาวดิเมื่อกี้เขาเขียนว่าเท่าไหร่นะทางเข้า800
ยาว
เมตรใช่ป่ะล่ะ
ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย
หมายถึงเราเข้าไปข้างในตอนนี้ยังไม่ถึงข้างในใช่ไหม
อ่าทางใช่เนี่ยทาง 800 เมตร
ก็เนี่ย 800 เมตร 800 เมตรไปกลับก็1,600แล้วเห็นปะ
นี่มีอะไรด้วย
กิโลครึ่งแล้วเห็นปะ
อันนี้มีอุ้ยที่พักตำรวจเยอะจังตรงนี้คอนโด นี่ขวามือก็เป็นลู่วิ่งกับลูกปัด
นั่นแหละมีคนขี่จักรยานเยอะ ทำเหมือนต่างประเทศเลยตรงเนี้ยพูดตรงๆนะแบบว่าเหมือนกับใต้ทางด่วนเนี่ยสวย
สวยเนาะเออดีแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีแบบเลนจักรยานชัดเจนอะไรเงี้ย
ใช่ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ไงใช่ป่ะพื้นที่ใต้ทางด่วนปกติมันจะแบบรกร้างว่างเปล่า
ไม่รู้ดิ
รกร้าง
หนูชอบว่าเนี่ยเอาเอ้ยเขาเรียกอะไร
ฮะ
ตรงกลางจะเป็นเลน
ตรงกลางใช่ไหมคะเออ
ถนนอะไรเงี้ย
เนี่ยแล้วเขามีกั้นเลยเห็นไหม
ใช่ ดูดีเนาะเหมือนต่างประเทศเลยนั่นไงมีคนปั่นอะไรอ่ะ
อืม
เนี่ยดาฮอน
อ้าวปั่นดาฮอน
ใช่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อใช่
ไม่ใช่
เทิร์น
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 ยี่ห้ออะไรนะที่ห้อเทิร์น เฮ้ยบรรยากาศดีไหมกัส
ยังไม่ไป
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่มีทั้งวิ่งทั้งเดินได้เลยอ่ะก็วิ่งสวนกันไป
อู้ข้างในคนเยอะ
นี่เขาจอดรถใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไร
ฮะเออนั่นน่ะสิ
เลยมาถึงนี่เลยเหรอ
ฮะ
โอ้นี่ก็จอดเลยมาถึงนี่แสดงว่าคนเยอะนะตอนนั้นเมื่อเช้าคนเยอะเห็นป่ะ
โอ้ โอ้นี่แสดงว่าเมื่อเช้าเยอะอะสิ โอ้โห
นี่ดิ
โหวิว
เอามันจอดตรงนี้ได้เหรอ
นี่คือที่เขาจอดนี่คือแสดงว่าเมื่อเช้าเขามาวิ่งนี่เขายังวิ่งไม่เสร็จไง
เออ
เพราะเดี๋ยวถ้าออกมาเขาจะมาเอารถกลับบ้าน
แต่จริงๆที่จอดรถอยู่ตรงนู้นไง
ที่จอดรถจะมันก็คงไม่พอเนาะแสดงว่าตอนเช้าคนเยอะ
เช้าคนเยอะ
นี่แสดงว่า
นี่เสือหมอบ
คนไทยเราก็ออกกำลังกายนะคะเนี่ย
นี่ ใช่
นี่
นี่
ใช่ฮะ
ใจแอน
นี่นี่นี่โอ้เป็นไงคุณพี่เก่งมากเลยค่ะ
เสียหมอก เราไปปั่นมา
ตอนเช้ารถคงเต็มเนาะเนี่ยตอนนี้โล่งแล้ว
อ่าใช่ ตอนนี้เราก็จะหาที่จอดได้ละนี่มีที่จอดรถอยู่ใต้ทางด่วนเลย
เนี่ยสวนอยู่ข้างในลูก
นี่แล้วก็ข้างใน
อุ้ยดาฮอน
ข้างหน้าจะเป็นสวน
ส่วนคือ
เดี๋ยวพระอาทิตย์มาทางนี้เราจอดตรงนี้ดีกว่าฝั่งซ้ายดีกว่า
อ๋อตรงนี้มันไม่ใช่สวนใช่ไหมคุณพ่อ
ฝั่งขวาดีกว่า
ตรงนี้จะเป็นใต้ทางด่วน
แต่ว่าสวนอยู่ข้างใน
เป็นสนาม
ส่วนคือขี่จักรยานได้ไหม
ไอ้เป็นรูปปั่นใต้ทางด่วนใช่
ส่วนข้างในก็ขี่จักรยานได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ดูคุณลุงคนนี้ดิ จะเข้าไปข้างในไหมจะเข้าไปไหมเข้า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 
เข้าได้เข้าได้
เดี๋ยวเราก็ขี่เนี่ยแล้วเข้าไปข้างในลูก
เข้าไปแล้ว แล้วก็เข้าไปแล้ว
อ่าบรรยากาศดีบรรยากาศ
โอ้ โหย
โอ้ดูข้างนี้เบนซ์เปิดประทุนสุดยอดเลยสวย
ไหน ไหน
เขามาวิ่งด้วยนะเห็นไหม
อุ้ย
เจอ
อ๋อ ข้างซ้ายเหรอ
ตกใจ
อุ้ย
นี่นะผู้หญิงด้วย
โอ้ย
สวยนะ
สวยอ่ะ ว้าวเท่ส
เบนซ์เปิดประทุนนะที่ไหม
เฮ้ยเท่ระเบิดเลยอ่ะ โฟกัสนี่ไงเหมือนต่างประเทศอะขับออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องปิดหลังคา เฮ้ยเก๋อ่ะ
สบายเนี่ย มันก็ลืมปิดแต่พอนั่งฝนตก
โอ้โหย
อ๋อจริงๆมันมีหลังคา
ใช่เป็นซันรูฟเป็นหลังคา
ใช่มัน กดแล้วมันมีหลังซันเปิดหลังเปิดปิดได้
โอ้ยเท่เนาะ
มัน
เท่มาก
สุดยอด
สุดยอด
อยากมีอยากเนี่ยเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
ก็ต้องอยากมีก็ต้องเก็บเงินนะคะ
ไม่เนี่ยเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ตืดอ้าว
อย่างนี้ก็ต้องขยันลูก
อยากมีก็ต้องขยันเก็บเงินนะคะเดี๋ยวเราจะ
ขยันทำ YouTube
เตรียมจักรยานของเราก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน
ระวังนะเดี๋ยวเขาจะออกเขา
โอ้ยเหมาะกับหนูอ่ะ
มันสบายอ่ะ
โอ้เหมาะกับหนูมากเลย
ยื่นขาสบายดิ
โอ้ของพี่วิวโอ้โหแต่ของพี่วิวดูสูงเลย
ถ้าบอกสูงไปมันจะ
ดีนะอันนี้ก็ขี่ดีนะ
แฮนด์น่าจะต่ำไปอ่ะนะ
แฮนด์ต่ำใช่ไหมคะ ถ้าแฮนด์ต่ำเราก็เอาแฮนด์ขึ้นเนาะดึง ปลดอันนั้นออกค่ะ ปลดเร็วปลดเร็ว ตั้งขาเนาะเสร็จแล้วเราก็ปลดออกก่อนนะคะ
ขึ้นอีกเหรอลูกเอาขึ้นลูก
อันนี้มันเอา
ต่ำไปใช่ไหมคะ
ขึ้นหน่อย
โอเค
อันนี้มันต่ำ
ได้ โอเค
ก็ หมุน
เราก็ปลดอันนั้นออกก่อน
ก็มีเลข
แต่อันนี้จะแข็งสักหน่อยนะจ๊ะ โอเค เท่าไหร่ดี
ได้ไหม
โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอาหมุนบิดเข้าไปอีกนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวนะ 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 โอเค เรียบร้อย
ได้แล้ว
ได้ไหมคะลองไปปั่นอีกทีสิ
เดี๋ยวนะอันนี้ก็ใส่เขาติดไว้ให้ใส่มือถือ ใส่มือ
เป็นไงพี่วิวสบายเลย
อันนี้เป็นไฟ
โอเค
โอเค
นี่โซ่มันขึ้นเงาด้วยนะ
พี่วิว แว่นเท่จัง
เฮ้ยโซ่มันขึ้นเงาด้วยดูดิ
เออใช่ เงาแวบเลย
ไหน
โซ่มันขึ้นเงาเป็นโซ่
เนี่ย
แล้วของพี่วิวขึ้นเงาไหม
เหมือนเงินนะโซ่เงิน ไม่ได้หยอดน้ำมันนะไม่เครียด
อ๋อ ใช่ใช่เออเงาโอ้โห
นี่อันนี้ก็มันวาว
แต่ตรงเนี้ยสวยลาย
มันวาว
ตัวไหน
ลายของไอ้กะโหลกอ่ะ
นี่เนี่ย
ใช่ปะ
ตรงเนี้ย
ไอ้จาน
จานถีบ
ถีบ <laughs> เอาเขาเรียกจานถีบใช่ไหม
ใช่จานถ้ากระโหลกอยู่งี้
ตรงไหนคือกะโหลกนะ
กระโหลกอยู่นี่เนี่ยตรงนี้กระโหลก
อ๋อ
ตรงนี้กระโหลกตรงนี้คือจาน
อ๋อนี่คือจานถีบตายเรียกไม่ถูก
เดี๋ยวของคุณสูบลมนิดนึง
เงา
เอาไปถีบไปละเอาพี่สูบลมไปนะ
ฮะสูบลมเหรอ
ลมแล้วกัน
หนูไม่ต้องแล้วมั้ง
เอาไปตั้งขอโกยยางแบนหน่อยพ่อไม่ได้สูบกันนะ
ของพี่วิว เดี๋ยวพี่วิวสูบลมสักครู่นะคะ
กินน้ำก่อน
น้ำหยด น้ำหยด ระบบน้ำหยด ไม่เป็นไรที่นี่เรามีที่เติมน้ำ
ขอกินน้ำ
ต้องเอาขวดของหนูมาขวดสีแดงฝาดี อันนี้น่าจะปิดไม่สนิท พี่วิวกำลังสูบลมนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ก่อนปั่นเราก็จะต้องสูบลมจักรยาน เขาเรียกว่าเช็คเนาะเช็คจักรยานก่อน เช็คให้พร้อม สูบเท่าไหร่ดีคะ ของแก๊ปไม่ต้องสูบเนาะ แก๊ปไปปั่นก่อนใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะขวดมันไม่ดี ต้องเอาของอันนั้นอะ
สูบง่ายไหม
ลิฟต์
ง่ายเนาะ คือไม่ต้องใช้อะไรต้องต่อนะ
น้ำหยด อันนี้ก็หยด
เดี๋ยวรู้ว่าคุณหยดเพราะว่า น้ำออกแล้วเหรอ
ของกิน
เนี่ยฝามันไม่ค่อยดีนะ
เกลียวมันไม่ค่อยดี
แล้วมันนอนเอียงด้วย
ใช่ใช่
ปกติถ้าใส่เสือหมอบมันจะตั้งอย่างนี้ จะไม่หยดแล้ว